มาแล้วมาแล้วประธานฮ่างมาแล้ว วันนี้วันดีเด้อ วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อเฒ่าประธานฮ่างเด้อพี่น้องเด้อก็คือพ่อตานั่นแหละครับผม เมียมาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพ่อ ผมก็เลยว่าอ๋อ เราจะเตรียมงานทันไหมเนาะพอดีให้พ่อมาทำครัวนะครับ มาต่อเติมครัวให้นะครับ ผมนี่ท่านก็ทำงานนะครับ อยู่บ้านคนเดียว ส่วนบ้านของพ่อตาตอนนี้ผมก็สร้างบ้านให้ท่านอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จเนาะท่านก็สละเวลามาทำให้ลูกเขยก่อนนะครับ ผมก็ต่อเติมครัวนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสเลี้ยงฉลองงานเล็กๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตามภาษาพ่อตากับลูกเขยเนาะพี่น้องเด้อนี่เบิ่งดูหน้าพ่อตาผมยังหนุ่มๆอยู่เลยนะประธานฮ่างรู้สึกว่าจะแก่กว่าพ่อตาเนาะพี่น้องเนาะอายุห่างกับพ่อตาไม่กี่ปีเนาะเพิ่นกะลินเหล้าให้ลูกเขยแล้ว นี่ถึกใจเพิ่นหลายเอาเบิ่งดูนี่ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องจัดไปนะครับ ผมนี่เอาเพื่อบ่เสียน้ำใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะดูสีหน้าท่าตาประธานฮ่างอื้อหือนะครับ หลังจากนั้นก็เป่าเค้กเซอร์ไพรส์นะครับนี่คนเสื้อน้ำเงินแฟนประธานฮ่างนะครับ เมียผมเองนะครับ ผมคิดว่าเมียผมนี่สวยที่สุดในโลกนะครับ สวยที่สุดในจักรวาลเลยนะครับ ผมว่าในในสายตาผมนะอ๋อก็แล้วแต่มุมมองนะพี่น้องเนาะครับผมมักก็คือซิบอมมาเป็นเมียนะครับ ผมอุตส่าห์แต่งเมียตั้งสองหมื่นนะครับอืมถ้าไม่รักไม่กล้าแต่งถึงสองหมื่นนะครับ หลังจากนั้นก็เต้นกันแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูลูกเขยกับพ่อเฒ่าเต้นใส่กันพี่น้องเบิ่งเอา
โอเนียงละออสาวคนงามอีสานใต้อยากทำอยู่บ้านใดไอ้ขอลายสีได้บ่เป็นบ่าวบ้านแพงนครพนมเคยไปบ่อยากให้เป็นสาวไพพ่อเนียงละออว่าจังได้
ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ ประธานฮ่างก็ถือโอกาส ไปส่งพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ยกอดคอปานเสี่ยวเนี่ยได้การเลยถ้าไม่เข้าถ้ำเสือไม่ได้ลูกเสือนะพี่น้องเนาะนี่เอาให้เพิ่นกลับบ้านกลับสองเพิ่นมื่นเพิ่นก็สิมาเฮ็ดงานให้ประธานฮ่างนะครับ ต่อเติมครัวข้างหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ทำกับข้าวสำบายดี